สวัสดีครับผมครับช่างเอกนะครับศูนย์มือสองมือเอกเกรดเอนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับหรือว่ารีวิวรถ เวฟ 110i ตัวใหม่ LED นะครับเป็นรถมือสองนะครับ ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวฟนะครับตัวใหม่ก็ พร้อมใช้งานนะครับเป็นสวิตช์กุญแจนะครับก็ไฟ ต่ำไปสูงครับใช้ได้นะครับเป็นไฟนะครับ LED นะครับ ก็รถคันนี้วิ่งได้แค่ 2,571 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ระบบบอกไฟเกียร์นะครับก็จะอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทหน่อยนะครับ ระบบไฟสูงไฟต่ำก็จะขึ้นโชว์หน้าปัดนะครับแต่ครับดังครับไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟ LED ส่องสว่างนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ มาดูที่ระบบไฟเกียร์กันหน่อยนะครับ ไฟเกียร์หนึ่งนะครับใช้งานได้นะครับ ไฟเกียร์สองครับ เกียร์สามครับใช้งานได้นะครับ ไฟเกียร์สี่ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้ารถรุ่นนี้นะครับถ้ามีปัญหานะครับ เวลาเราปิดเปิดนะครับไฟ ECU นะครับจะโชว์ขึ้นทันทีนะครับถ้ารถมีปัญหา มันจะกระพริบเป็นโค้ดนะครับถ้าเกิดมันโชว์ขึ้นแล้วหายคือรถปกตินะครับผม ก็มาอยู่ที่ดอกยางกันเลยนะครับเป็นใหม่ๆเลยนะครับดอกยางตัวนี้จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับ ยางล้นครับยางเต็มๆเลยนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับจะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ ดีไซน์มาเป็นรุ่นล้อแม็กโดยเฉพาะนะครับ ฟังก็ ใหม่ๆเลยนะครับรถวิ่งได้ 2,000 โลนะครับ ราคาย่อมเยานะครับราคาเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองนะครับครับถ้าใครสนใจนะครับก็มาดูที่ร้านเราได้นะครับ มือเอกเกรดเอนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างเอกมารีวิวรถเวฟ 110i ตัวใหม่นะครับวันนี้ สวัสดีครับ